สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT554 ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 54 แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 2,835 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลานะคะกับสินค้าใหม่ของเราพี่น้ำเงินนำซับรถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT554 ค่ะ คันนี้จดทะเบียนปี 60 นะคะ รถจดทะเบียนปี 60 มาพร้อมกับชุดใบมีดดันดิน่าด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดิน่าให้นะคะ แล้วก็ใส่ท่อลานปลายไทเทหล่อๆให้เรียบร้อยนะสำหรับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถสภาพสวยๆนะคะสมบูรณ์พร้อมใช้มาในราคาพิเศษราคาโปรโมชั่นคันนี้ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ 399,000 บาทเท่านั้นสำหรับ NT554 คันนี้เรามาชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะคะ สินค้าใหม่ของเราค่ะ พี่น้ำเงินนำซับอิเซกิ NT554 นะคะ เครื่องยนต์สวยๆ เดิมๆค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยถอด ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะคะ ตัวนี้เป็นดีเซล4สูบนะคะ นี่ค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆนะคะ แบตเตอรี่หนูจัดแบตใหม่ให้ด้วยนะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ใส่ชุดท่อปลายไทเทหล่อๆให้เรียบร้อยค่ะนี่เลยค่ะ เรียกว่าหล่อๆพร้อมลุยพร้อมใช้นะคะกับ NT554 คันนี้ เดี๋ยวดูชั่วโมงทำงานกันนิดนึงนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 322 ชั่วโมงค่ะ รถสวยทำงานน้อยนะคะ 322 ชั่วโมง ระบบเกียร์ เกียร์หลัก 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าถอยหลังใต้พวงมาลัยนะคะ ขับขี่ง่ายแล้วก็คล่องตัวมากๆสำหรับคันนี้นะ นี่ค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะเลี้ยวง่ายเบาสบายเนาะ บริเวณเบาะนะคะ นี่ค่ะเบาะนั่งนุ่มๆ สามารถปรับขยับได้ หลังคาไม่มีแตกค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้นะคะ ยางก็สวยๆนะคะ ตัวนี้นะ นี่ค่ะ สภาพยางสวยๆ ดูด้านท้ายกันนิดนึง ช่วงท้ายก็งามๆนะคะ ท่านใดมองหากันอยู่สำหรับ NT554 54 แรงม้าจากค่ายอิเซกิหน้าร้านมีสินค้าเข้าอีกหนึ่งคันนะคะ รถสภาพสวยยางงามๆนะคะ ตัวนี้นะ จดทะเบียนปี 60 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมใบมีดดันดิน่าในราคาพิเศษ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจสอบถามสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ